กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวเวียด channel หรือว่าบ่าวบุดดี channel คือเก่าเนาะเฮามากับ น้องชายต้นเนาะทุกคนมื้อนี้เฮาสิไปเลาะบุญ
สงเหือเฮือนหิน
ช่วงเฮืออยู่เฮือนหินเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในบุญช่วงเฮือว่า คนหลายส่ำใดเนาะงานนี่ใหญ่อลังการส่ำใดเนาะ วงดนตรีหล้าน้อยมีไชก็มาฮอดเมื่อคืนนี้เนาะทุกคนยังบ่ได้ตั้งวงมื้อแลงแต่ว่ามื้อเสพเป็นมื้ออื่นเนาะ FC ทางเฮือนหินไผอยากมาม่วนมามันนำกันก็มาได้เด้อทุกคนดีเจพลอยแล้วก็ อาจารย์บุญยุแล้วก็นักร้องประจำวงเฮาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งงานบุญช่วงเฮือก่อนมื้อนี้ เพราะว่าเรื่อง นี่เดี๋ยวให้ บ่าวต้นบ้านเฮาพาเลาะชมเอง
รองานเนาะรองาน
เลาะชมงานเองว่าเป็นจังไดเนาะคนหลายแฮงนะทุกคนตอนนี้ คนก็ยังบ่หลายส่ำใดทหารนี่หลายแฮงอะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ประมาณ 11 โมงอะเฮาสิพามาเลาะก่อน หาเลาะเบิ่งเฮือ หาซื้อขนมกินก่อนทุกคนเอ้ย มื้อแลงนี่ตั้งวง แล้วก็มื้ออื่นนี่จะเสพ มื้อเดียวเนาะ งานนี่ก็ใหญ่แฮงนะทุกคนร้านค้าหลาย ร้านขายส่งขายเสื้อ หลายแฮงนี่ เอาบ่เสื้อนะ
ขายเครื่องขายของเต็ม
แน่บ่ต้นก็สิเอาเสื้อบ่ เพิ่นว่า
เสือมีตัวงามมาซื้ออะไรเด้อทุกคน
เสื้อมีโตงามเพิ่นว่า เดี๋ยวกำลังสิย่างเข้าไปบ่อนเฮือนหินนะทุกคน เป็นงานบุญแข่งเรือประจำปีนะทุกคนเนาะ บุญประจำปีบุญช่วงเรือ แล้วก็จะมีงานนมัสการเฮือนหินอีกนะทุกคนมีอีกงานหนึ่งเป็นงานใหญ่งานรัฐ นี่ ใครมาก็มาได้มาเที่ยวมาชมงานบุญนะทุกคน หลายแฮง ให้เบิ่ง มากับน้องชายสองคนนะทุกคน นี่ ร้านนี้นะสุดเด็ดสุดเด็ดเลยร้านนี้นะ ร้าน ขายลูกชิ้นแซ่บนี่ทุกคนทีเด็ด ทีเด็ดทีเด็ด นี่ทุกคนร้านเรากินก็มีร้านสุดแซ่บ จะเป็นร้านซูชินะทุกคน ร้านซูชิแซ่บ กินยังต้น รีวิวด้วยอยากกินยัง รีวิวให้
ไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดเกาหลี <laughs> หารีวิวกินฟรีบ่
หารีวิวกินฟรี
หารีวิวกินฟรีงานนี้งานตูด
โมเมนต์แล้ว
หารีวิวกินฟรี เอาคอนเทนต์ใหม่จะไม่ได้เสียเงินหารีวิวกินฟรีเอา
รีวิวกินฟรี
เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่เลย หารีวิวกินฟรีเลาะไปทั่วเลย นี่ เพราะว่าตอนนี้ประมาณ 11 โมงเนาะเฮาสิพามาเลาะก่อน หาเลาะเบิ่งเรือ หาซื้อขนมกินก่อนทุกคนเอ้ย ร้านขายส่งขายเสื้อ หลายแฮงนี่ เอาบ่เสื้อนะ
ขายเครื่องขายของเต็ม
นี่บ่ต้นก็สิเอาเสื้อบ่ เพิ่นว่า
เสือมีตัวงามมาซื้ออะไรเด้อทุกคน
เสื้อมีโตงามเพิ่นว่า เดี๋ยวกำลังสิย่างเข้าไปบ่อนเฮือนหินนั่นทุกคนงานหลัก นี่ ใครมาก็มาได้มาเที่ยวมาชมงานบุญนะทุกคน หลายแฮง ให้เบิ่ง มากับน้องชายสองคนนะทุกคน นี่ ร้านนี้นะสุดเด็ดสุดเด็ดเลยร้านนี้นะ ร้าน ขายลูกชิ้นแซ่บนี่ทุกคนทีเด็ด ทีเด็ดทีเด็ด นี่ทุกคนร้านเรากินก็มีร้านแซ่บๆจะเป็นร้านซูชินะทุกคน ร้านซูชิแซ่บ กินยังต้น รีวิวด้วยอยากกินยัง รีวิวให้
ไก่ทอดเกาหลี
ไก่ทอดเกาหลี <laughs> หารีวิวกินฟรีบ่
หารีวิวกินฟรี
หารีวิวกินฟรีงานนี้งานตูด
โมเมนต์แล้ว
หารีวิวกินฟรี เอาคอนเทนต์ใหม่จะไม่ได้เสียเงินหารีวิวกินฟรีเอา
รีวิวกินฟรี
เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่เลย หารีวิวกินฟรีเลาะไปทั่วเลย นี่ นี่ ห้านก็ หลายพอสมควรเนาะ จะบอกว่า ทางซ้ายทางขวานี่มีเบิด เป็นเสี่ยบ่จักมือหนึ่งเฮา บอกว่าต้นเป็นเสี่ยบ่จักมือหนึ่งมื้อนี้ นี่ <laughs> บาทหนึ่ง 200,000 นี่ เสื้อผ้ามีตัวงามตัวนี้งามเนาะ เบิกเงินมาซื้อก่อนไปนี่นะเงินบ่มี ตัวนี้งามเนาะ ตัวประมาณ300พุ่นจ้ะ นี่เนาะทุกคนเราเข้ามาฮอดข้างในแล้วย่างเลาะเข้ามาเนาะ พาทุกคน มาทาง หินเนาะทุกคน มันจะไปทางซ้ายทางขวา ตอนนี้เราสิไปไหว้ขอพรก่อนทุกคน เพราะว่าเราอยากได้ยอดวิวจาก5 ล้าน <laughs> เราอยากได้ยอดวิวจาก5 ล้านนะทุกคน นี่เลาะ ถ่ายเลย แม่ค้าฮ้านนี่งามแฮงนะทุกคน
งามหานี่ หานี่ไม่ค่างามสุดนี่
มาเด้อ มาซื้อซอยไหมค่ะเด้อ
งามที่ไม่งามเลย
นมเหนียวเด้อ
เจ้าหน่อยมา
ข้าวปุ้นก็มีเด้อพี่น้อง
เจ้าหน่อยคอยสิมาซื้อซอยเดี๋ยวนี้เราขายข้าวปุ้นพร้อม
แม่นแม่นมาอุดหนุนหน่อยเด้อ
ไทยมา FC แต่ฟังไทยมากก็อย่าลืมอุดหนุนซอยร้านเลยทุกคน แม่ค้านะหักแห้ง ก่อนอื่นเรามาบูชาดอกไม้ก่อนเนาะทุกคนเพราะเราจะขึ้นไปไหว้ พระธาตุเฮือนหินเนาะทุกคน จะบูชาเพื่อนน้องชาย อันนี้บูชาเท่าไหร่ อันนี้อัน10บ่ เนาะทุกคนครับบูชาพวกกัน20,000นี่เราได้มาแล้วบูชาขึ้นไปขอพร จัดไป มา นี่น้องชายเขาก็ได้เรียบร้อยแล้ว นี่ มาสองคนนะทุกคน ทีมงานเขาก็อยู่พูนอนอยู่รถ นี่เป็นบ่อนผูกแขนนะทุกคน อันนี้จะเป็นบ่อนขึ้นไปขอพร เป็นพระธาตุเฮือนหินเนาะทุกคนที่เก่าแก่ที่คล้ายๆกับ เฮือนหินวัดภูจำปาสักเนาะทุกคนเนาะแต่อันนี้เป็น เฮือนหินจำลองสมัยตะกี้เนาะทุกคนแต่สร้างอีกที่หนึ่งอยู่ที่เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะทุกคนเนาะนี่ เฮากำลังจะขึ้นไป นี่ทุกคนเฮากำลัง ที่ขึ้นไปพระธาตุเฮือนหินเนาะทุกคนตอนนี้เฮาฮอดแล้ว
เอาแดดแต่น้อยก็อดเอาเด้อลูกเด้อเอาเดียวเนาะรับของขวัญจากท่านประธานนะครับ เป็นอะไรเนาะ
ก่อนอื่นเฮาปลดเกิบก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเพิ่นให้ใช้เกิบขึ้นมาเทิงนะทุกคน
มันก็มีต้นละเงินปลายแต่บางโอ โอเค เอาจากนั้นเป็นเกียรติมอบของขวัญเนาะรางวัลพิเศษกับแม่นเนาะให้กับทางขบวนฟ้อนทั้งสามขบวนนี้ขอ เป็นเกียรติเชิญทั้ง
ก่อนอื่นเฮาก็มาไต่เทียนก่อนนะทุกคนไต่ธูปเนาะ
บ้าน นำบ้านแล้วก็ที่แก่
นี่ทุกคนใส่ธูปก่อน
เอาเสียงตบมือเราจะได้จากประธานเนาะ
มาต้นมาถ่ายเจ้า มานี่น้องชายต้นเฮากันมาขอพรนะทุกคน นี่ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะทุกคนเนาะ ให้หน้าที่การงานดีบ่ มากราบมาบน ไอ้น้องทางประเทศไทยคือไผได้มาเที่ยว งานบุญอยู่ที่เฮือนหินก็มาแวะมาชมมาขอพรได้เนาะทุกคนเป็นสถานที่อันเก่าแก่เนาะแห่งหนึ่งของ ประเทศลาวที่น่าแบบ เป็นวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่เนาะทุกคนอันนี้เป็นวัด เป็นอย่างเขาเอิ้นว่าเป็น เจ้าเขาได้เงินกีบนะ
5,000
20,000
ซื้อซองได้เลยเนี่ย
บ่าวบุดดี channel
ฝากซองได้ป่ะ
ได้
แค่ดีซาวลาวได้ไปติดตามเลยุ
ท กคนฝากไปติดตามช่องเราเด้อแคดดี้สาวลาว แอปแดงหรือว่าแอปดำเรามีทั้งสองนะทุกคน สาวแคดดี้สาวลาวนะทุกคน
ถ้าก็เห็นแต่แอปแดง
เฮา มาถึงห้านแล้วสะ <laughs> ตาถึงแล้วว่ะ เรามาถึงห้าน <laughs> มื้อแรงอย่าลืมเด้อ เออแม่นมื้อแรงมื้ออื่นตอนแรง อุดหนุนข่อยหน่อยเด้อ หน้าวงนี่ขายเบียร์
ไอเบียร์บ่
แมน
แม่ค้าเขาบอกเขาวงซับ
นะ ในบ่เขาวงเป็นหยังข่อยออกมาซื้อซอยดอก นี่เนาะทุกคนข้าวปุ้นก็มี จามก็มีไข่ลูกก็มีนะทุกคนเนาะ
กับพุ่นไข่ลูก
FC ทางฝั่งไทยไผที่ได้ขามมากอะมาซื้อซอยเด้อทุกคน ข้าวปุ้นตำมะฮุงอ่านไม่เท่านี่แซ่บๆนี่ทุกคน นี่ เป็นไฮไลท์ลายๆนี่สวยนี่ได้ตีนไก่พร้อม ข้าวปุ้นก็ได้ลายทุกคน นี่ มะกล้วยก็มีเลยทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นห้านชิ้น เสื้อผ้าแพรไหมนะทุกคนเนาะนี่ สองแก้ว40,000 กีบเด้อแม่น40,000 บาท
เอาทอนะใช่ไหม
เป็นเงินบาท40 บาท 60 บาท
อุดหนุนน้องแคดดี้สาวลาว ใคร เป็น FC ลาวกับมาอุดหนุนลาวได้ทุกคน แต่ว่าข่อยเป็น FC ลาวก่อนแหละมื้อนี้
เด้อ
สองจอกค่างามๆ เนาะ นี่ลูกค้ามันมาเต็มเลย ขอบใจเด้อ
เด้อ
ไป นี่ทุกคนมันกำลังเข้าไปที่จุดเปิดตัวเรือมานะทุกคนเนาะ เปิดหน้าน้ำนะ แดด กำลังดีเนาะทุกคน เป็นไง ถ่ารุ่นถ่าเชียร์แล้ววะ พายขึ้นไปไกลเติบเนาะทุกคน นี่อันนี้เป็นทีมซีพายเนาะทีมซีพายแล้วก็ทีมกองเชียร์ เมื่อนี้เฮาก็เป็นทีมกองเชียร์เจ้าพ่อเฮือนหินเนาะทุกคน เดี๋ยวหัวเจ้าพ่อเฮือนหินสิได้เป็นแชมป์บ่ มื้อนี้ไอเวียดกามาแข่งเฮือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งเขาแข่งเฮือบ่แม่นว่ามาแข่งเฮือเองเนาะนี่ เดี๋ยวไอเวียดสิพาทุกคนไปเบิ่งเฮือเด้อ บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังฮ้อนๆแดดๆแน่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วตอนนี้ก็อยู่เวลา เที่ยงตรงเนาะทุกคน ไอเวียดกะห้ากันแล้วเวียดมาแล้วเวียกมากับว่าพ่อแม่พี่น้องมาเลาะชมมาเลาะเที่ยวงานบุญช่วงเฮือนี่แหละ ตอนช่วงหลังๆก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปแน่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
อุดหนุนเลยนะทุกคน บรรยากาศมันได้นะจัดไปคนละซองเลย เอาได้มาแล้วทุกคน แซ่บๆกระเลมบรรณาจารย์นะทุกคนใครอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนอ้ายเพิ่นนะ เพิ่นอยู่ในมองนี่ มองทางลงขึ้นท่านี่แข่งเฮือนี่ เป็นไง นักรีวิวเฮาแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เป็นไงรสชาตินะ
ดี
มันหวานเนาะ ตอนนี้วงดนตรีละนอนมีไส้เฮาก็ยังลงบ่ได้เนาะทุกคนย้อนว่าติด ขี้ต้ม ฝนตกเมื่อวานตกแห้งนะทุกคนเนาะรถพาเฮาก็เอาขึ้นได้ เอารถมา4-5 คันเลยมาแก่มาละ เป็นนองเลยเนาะทุกคนอยู่เบื้องนี้นะเป็นนองเลย นี่นะทุกคน ดำหน้าได้เลยนะ เป็นบวกเลยนี่บอลนี่แห้งนัก รถพาเนี่ย เบื้องนั้นเป็น ตมเต็มเลยทุกคนนะทุกคนเลย บ่ฮู้ว่าสิได้ตั้งหรือบ่มื้อนี้เพราะ แล้วก็อีกอย่างจะตั้งทันหรือบ่เพราะว่าวงเฮาเป็นวงใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยตั้งใช้เวลาดนแน่ เพิ่นเอาดินทรายมาถอกว่าสิตั้งเวทีตั้งได้ทันหรือบ่